มาที่ขั้นตอนการถ่ายทำค่ะ ก็จะมีในเรื่องของการตั้งค่ากล้องนะคะ แสงธรรมชาติ แสงไฟ การตั้งค่ากล้อง DJI Osmo Pocket 3 นะคะ เดี๋ยวจะพาตั้งไปทีละ step แบบที่อุ้มใช้งานจริงเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปที่ให้ดูเปรียบเทียบแบบชัดๆนะคะอ่ะสรุปนะคะ การตั้งค่าแบบที่อุ้มใช้กับกล้อง DJI Osmo นะคะ Pocket 3 คือ
วิธีการถ่ายคลิปนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีแบบไหนบ้างค่ะ มาเริ่มด้วยวิธีที่1นะคะ ถ่ายแบบพูดสดค่ะ อันนี้ทุกคนน่าจะเห็นคอนเทนต์ประมาณนี้คือเยอะมากๆนะคะ คือเหมาะกับคอนเทนต์ถ่ายรีวิวสินค้าค่ะ เล่าเรื่องตัวเองเล่าไปใช้ไปนะคะ แกะกล่องสินค้าหรือว่าสินค้าแฟชั่นที่เราอยากจะโชว์ อยากจะ unbox สินค้าต่างๆนะคะ ข้อดีคือดูจริงใจดูเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ มีความเป็นธรรมชาติสุดๆเลย แบบเป็นเหมือนเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังแบบนี้นะคะ ข้อเสียค่ะต้องพูดให้คล่องนะคะจำสคริปต์ให้ได้ค่ะ ผิดให้น้อยที่สุดแต่ถ้าใครนะคะ ที่ช่วงแรกผิดเยอะก็ไม่เป็นไรค่ะ เข้าใจได้เพราะคลิปที่ทุกคนจะได้เห็นต่อไปนี้นะคะ ที่มันเป็นเบื้องหลังจริงๆของอุ้มพูดผิดเหมือนกันค่ะ